ตอนนี้ผมอยู่ที่ คาเฟ่เปิดใหม่ครับ แถวแถว ก่อนถึงอำเภอเทพสถิตนะครับครับ นับดาวคาเฟ่นะ ใครผ่านมาเทพสถิตนะครับ ลองแวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับ นับดาวคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะ วิวโอ้โห สุดยอดวิวหลักล้าน เป็นวิวอ่างเก็บน้ำของ หมู่บ้านห้วยฝรั่งนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะ ลองมาสั่ง กาแฟสักแก้วไหม
ป้ายมันน้อยอ่ะ อาครับเราไปดูแล้วมันน้อยอ่ะ
เก้าอี้ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นี่ครับบรรยากาศก็มีห้องน้ำให้บริการนะ ลองมาแวะมานะ ก่อนจะถึงอำเภอเทพสถิต ก่อนถึง กู่นิลการนะครับ นับดาวคาเฟ่นะกับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำ บ้านห้วยฝรั่ง สวยๆ ถ่ายรูป ไหนๆมาแล้วก็ต้องลองกาแฟเขาหน่อย ขอเอสเย็นหวานน้อยแก้วหนึ่งครับ ราคาก็โอเคนะครับ 40 50 60 มาตรฐาน สวยๆครับตรงนี้นะ ตรงนู้นก็เนี่ยอนาคตแนะนำเจ้าของนะครับ เปิดลานกลางเต็นท์ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวจะได้ มีมากางเต็นท์กัน กินกาแฟแล้วก็กางเต็นท์
ปลาเริ่มเลยนู่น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 ปลาเห็นตัวมันเริ่มเลยนู่นนู่นนู่น
มาครับนับดาวคาเฟ่นะ วิวแบบนี้นะ ด้านหลังนะข้างๆนะครับ หันไปก็จะเป็นกังหันลมของอำเภอเทพสถิตสวยๆนะครับ เสียดายถ้าเป็นลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์เพิ่มนะแจ๋วเลย นับดาวคาเฟ่ครับ เทพสถิต ชัยภูมิ เจ้าของร้านก็พี่น้องกันครับ ใครมาแนะนำบอกว่ารู้จัก Tu Tid Theiw นะครับ คิดเต็ม